สิ้นสุดการรอคอย หมาก ปริญ เซอร์ไพรส์ขอคิมเบอร์ลี่แต่งงานแล้วที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ คนบันเทิงแห่ยินดีกันทั้งวงการ เรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมานานสำหรับสาวคิมเบอร์ลี่ โดยมีผลงานที่โดดเด่นมาจากผลงานละครเรื่อง ธาราหิมาลัย หนึ่งในละครชุดสี่หัวใจแห่งขุนเขา ทำให้สาวคิมมีผลงานอยู่อย่างต่อเนื่องในปัจจุบัน และเป็นที่ทราบกันดีว่า ปัจจุบันทางด้านคิมเบอร์ลี่คบหาดูใจกับหมาก ปริญ โดยทั้งคู่ได้คบหากันมานานกว่า แปด ปี แต่ต้องบอกเลยว่าความหวานยังไม่ลดน้อยลงแม้แต่น้อย และก็เป็นอีกหนึ่งคู่ในวงการบันเทิงที่มีข่าวเชียร์มาตลอดให้ทั้งคู่มีข่าวดีแต่งงานกัน ล่าสุดต้องบอกเลยว่าไม่ต้องเดากันต่อไปแล้ว สิ้นสุดการรอคอย หมาก ปริญ เซอร์ไพรส์ขอคิมเบอร์ลี่แต่งงานแล้ว แห่ยินดีทั้งวงการบันเทิง โดยทั้งคู่ได้เดินทางไปที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ พร้อมกับเพื่อนสนิท ณเดชน์ คูกิมิยะ และญาญ่า อุรัสยา ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิวส์ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ช่วยกดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะคะ